สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับ Sudo ในเกม Hearthstone กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ deck ในวันนี้ก็จะเป็น Aggro Demon Hunter นะครับ หลักๆเลยเราก็จะเล่นใบนี้นะครับ Window Shopper ความสามารถก็คือ Battle Cry Discover Demon นะครับ แล้วก็ Set Stat ของมันให้เท่ากับตัวนี้ แล้วก็ค่าร่ายก็ให้เท่ากับตัวนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วมันก็ยังจะ Miniaturize ด้วยนะครับ ก็คือจะได้ตัวเวอร์ชันมินิออกมาที่ stat หนึ่ง หนึ่ง ค่าร่ายหนึ่ง Demon ที่เราจะ Discover ได้นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าใบที่เราอยากได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เนี่ย เราก็อยากจะได้ใบนี้นะครับ Illidari Inquisitor ที่ turn หก เราก็สามารถลงแล้วก็ใช้ฮีโร่เราโจมตีได้เลย แล้วตัวนี้ก็จะโจมตีตาม แต่ถ้าเป็นตัวมินิเนี่ย ถ้าเรา Discover ได้เป็น Magtheridon เนี่ย ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ก็คือค่าร่ายหนึ่ง แต่ว่าลงสนามไปแล้วเนี่ย สร้าง damage ได้หก damage ใน สอง turn ใน deck เราก็จะมี Window Shopper ที่เป็น Demon เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ใบนี้ครับ Umpire Grasp Deathrattle ก็คือจะจั่ว Demon ขึ้นมาแล้วก็ลดค่าร่ายมันไป สอง ก็การันตีเลยว่าเราจะได้ Window Shopper ที่ค่าร่ายสามนะครับ ซึ่ง Umpire Grasp เนี่ยก็เป็นอาวุธประเภทเดียวใน deck ของเรานะครับ เราก็จะใส่ Instrument Tech ที่ Battle Cry ก็คือจั่วอาวุธเพื่อที่จะการันตีว่าจะจั่วได้แน่ๆ มี Red Card นะครับ เอาไว้ทำให้ minion โหดๆฝั่งตรงข้ามเนี่ย dormant ไปสอง turn จำศีลไปสอง turn ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับ Magtheridon ของฝั่งเราถ้าเกิดเรา Discover ได้นะครับ ก็ทำให้มัน dormant ไปอีกสอง turn จะได้สร้าง damage ได้อีกหก damage แล้วก็ปิดท้ายด้วย Kayn Sunfury นะครับ เอาไว้ทะลุ taunt ฝั่งตรงข้ามเอาไว้จบเกมได้ deck ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า deck นี้ก็กำลังจะถูก balance change นะครับ อาจจะโดน nerf ก็ได้ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็ถ้าเกิดใครจะ craft ตามเนี่ย ก็ลองพิจารณาดูก่อนแล้วกันนะครับ เล่นได้อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆอ่ะ ตอนนี้ไปดู gameplay กันได้เลยครับ เจอกับ Death Knight นะครับ
You will know endless torment.
The Scourge are no match for me.
โอเค มือแบบนี้ได้นะ หนึ่ง สอง
My blood boils for war.
โอ้ย โดนยิงก่อนเลย turn สามก็ถุงมือ ไม่มี Frost Plague เนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาขัด สาม แล้วก็เหรียญกับ Taste of Chaos โอ เอา Chaos Strike นะครับ จั่ว เดี๋ยว turn หน้าอาจจะพอซิก
Everybody needs a casket. My pain doesn't compare to your plague.
อื ม เอ หรือจะอันนี้ดีบอลฮอก อืม พอซิกน่าจะกดดันได้ดีกว่านะครับ
Hey, you! Install these for me, won't you?
อืม เฮลย่า อืม เรา trade เลยเนาะ
Too quiet!
That toy was made just for me.
อืม อันนี้ก็จะค่าไล่เหลือสอง ที่ stat หกห้า อ๋อ เหลือหนึ่ง อ๋อ โอเค จากค่าไล่สามลดไปสองก็เหลือหนึ่ง
We only need one.
อ๋อ ลืม play ลาวใบนี้ไป อืม
My pain doesn't compare to your plague.
โอ้ย โดนฟลอสสอง สามใบแล้ว ในกอง อ่า ใน deck นะครับ นี่มีเคน โอเค
I'm the perfect toy for you.
อันนี้โดนแม็กทาริดอน อ่า มานะครับ แม็กทาริดอน
Release me, I will grant you a monstrous discount.
อ่า มี red card มาด้วย
Runic Strike!
ก็เดี๋ยวแม็กทาริดอนตื่นก็ใช้ red card ได้อีกนะครับ จ่ายสาม โอเค เราได้ฮิวไหม อ่า ได้ฮิวหกนะครับ ทำไงให้ damage มากสุด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว เจ็ด อ่า เรียบร้อยนะครับ Lethal เคนก่อน แล้วก็ยิงเคนนะครับ Hero Power
Runic Strike! Go broke.
โอเค เรียบร้อยครับ เจอกับโรกนะครับ วาลิล่า เอา
Trust me, you don't want this fight.
อันนี้ขึ้นมาก็ ดีดกลับไปเลยนะครับ อืม อ่ะ เทมโปไปเลยนะครับ อย่างนี้ เทิร์นหน้าคู่นี้ได้
Too slow.
I raise, you fold.
โอ้ อ่า จั่วสาม แล้วอะไรเอ่ย Shadow Step
I raise, you fold.
อืม
My blood boils for war.
เออ ถ้า Rush ให้ตัวนี้ อ่ะ แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ห้า
Is someone there?
อ๋อเปลี่ยนทั้งมือ
No, nobody there.
I raise, you fold.
อุ๊ย โดน อันนี้ก็พอ ซิกนะครับ
Hey, you! Install these for me, won't you?
เกมนี้ก็จะหนืดๆหน่อยนะครับ ไม่จั่วไม่ได้ คอมโบของเรา Rush อ่ะ Windows Shopper มาพอดี
That toy was made just for me.
ก็ Inquisitor นะครับ นี้เรา
Too quiet!
ก็เข้าหน้าไปเลย เทิร์นหน้าก็ Inquisitor ได้ อุ๊ย Hearthstone Blue อ๋อ เปลี่ยนมือ หุ่นเราก็เลยไม่ลงนะ อ่ะ เทิร์นหน้าเขาต้องฮิวนะครับ เพราะว่าเรามีสี่ damage ในมือ
Come, midnight.
เฮ้ย Secret อ่า เฮ้ย จำไม่ได้มี Freezing Trap ป่ะ โอ้ยงี้น่าจะมีแล้วนะ โอ้โห กับดักรัวๆอ้าว อะไรอ่ะ หรือ Miss Di เหรอ Misdirection เอ้า ก็ยัง Miss Di ได้อยู่เหรอ อืม <laughs> โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย อ่ะ ระเบิดอีก เอ้า <laughs>
I'm the perfect toy for you.
อ่า เราจะต้องเติมเลื่อนไหม หรือจะเอาอีกหนึ่ง damage Explosive มันไปแล้วนี่ใช่ไหม อ๋อ เอานี่ดิ อืม อ่ะอันนี้ดีกว่า ไว้ Play Around Freezing นะครับ โอ้ เป็นเท่าไหร่เนี่ย เก้า สาม สี่ หก เจ็ด แปด อุ้ยขาดหนึ่ง damage สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว เดี๋ยวก่อน
Hide behind your circles. I will still find you.
อ้าว โอเค freezing นะครับ งั้นเขตแล้วก็ทางสะดวกแล้ว
Found you!
เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า เจอกับ Demon Hunter เหมือนกันนะครับ
This ends now! Dead men tell no tales.
อ่า เก็บมือนี้แล้วกัน โอ้ Windows Shopper ขึ้นมาก่อน
My blood boils for war.
อันนี้อาจจะต้องลง Tempo ไปก่อนนะครับ
Is this really better than nothing?
มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับเกมนี้ อ่า โอเค โอ้โห มือแย่มากนะ ดูว่า turn สามถ้าเขาไม่ได้อาวุธเหมือนกันก็ยังโอเคนะ อืม Go Panner เหรอ โอ้ โอเคนะครับ เคลียร์ได้ทั้งคู่ อ๋อ แล้วลงตัวซ้ายด้วย ไอตัวนี้ก็ไม่โดน damage Windows Shopper ต้องเล่นเต็มมาน่านะ
If three rights make a left,
หืม อ๋อ
I
อืม ฟรีซไว้ก่อน ก็ Windows Shopper นะ
That toy was made just for me.
ครับ เป็น อาวุธเราก็ไม่มีเลยนะ แต่ถ้าจะใช้ใบนี้ที่ค่าลายห้าก็เยอะไป อืม แบบนี้แล้วกันครับ
Who's ready for another round?
อืม ฟรีซอีกเหรอ ต้องฟรีซตัวนี้ป่ะ โอเค
Nice to meet you.
<laughs> แล้วดู อ่ะ ตามนั้น อันนี้เราก็อยากจะ miniaturize ให้ได้แมคทาริดอนนะ
I'm the perfect toy for you.
ก็ไม่ได้อีกนะครับ อันนี้จะโยนให้เขา freeze เหรอ ก็ตลกนะ โยนให้เขา freeze ได้อีกรอบ อืม ไม่ดีเลยสักตัวนะครับ
That toy was made just for me.
อืม อันนี้เอา
Time grows short.
อิลิดาลี่ดีกว่านะครับ โอ้ หมาป่า อ่ะ เราก็ อันนี้เนอะ
How is it even possible?
แล้วก็ชนแบบนี้ ทีนี้เราไม่อยากเสียใบนี้นะครับ เราก็แบบนี้แล้วกัน โอ้ Chaos Strike
Go broke.
Not
เอ๊ะ เขาไม่ใช่ aggro ป่ะเนี่ย เหมือนจะเป็น Highlander หรือป่ะ
Now I am complete.
อ่า โอเค จั่วอาวุธ เอาอาวุธมาก็มันก็จะไม่ได้จั่ว อ่า Windows Shopper นะครับ พอใช้หมดไปแล้ว ก็เหลือใบเดียวเนาะ นี้เอาอาวุธมันก็จะได้ damage และนี้ก็จะค่าไล่ลดสอง
Toned to perfection.
แต่ก็เลือดห้านะ อืม เขาก็ยิงง่ายๆอยู่ดี
I'm the perfect toy for you.
อ้าว แมททาริดอนนะครับ
Release me, and I will grant you a monstrous discount.
อ่า ถ้าเรโน่เลือดเขาจะเหลือ อ่า เลือดเขาจะเป็นสิบเอ็ด โอ้ lifesteal ด้วย เติมเลือดกันไปนะครับ เติมไปห้า เป็นสิบเอ็ด หก โอ้ เรียบร้อยครับ damage เหลือๆ
Hide behind your circles. I will
โอเค เจอกับเล็กซ่านะครับ Hunter
Let the hunt begin. You're in my way.
อ่า Hunter เหรอ เอาบอลฮอกไว้ก็ดีนะครับ อืม แล้วเราได้เริ่มที่สอง อ่า เทิร์นหน้านี่หนอนเยอะแยะแน่นอน
My blood boils for war.
สอง สาม สี่ เอางูซะงั้น แล้วก็หนอนสักตัวปะ โอเค หนอน กลายเป็นเหลือสามตัวแล้วครับ โดน nerf มา นี้เราก็ อย่างนี้เนาะ อือ อันนี้แล้วกัน
No one's going to believe this.
Observer of Mist อืม ตัวนี้แหละ อ่า อันนี้เราก็จะห้า Attack เนาะ ก็เคลียร์ใบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเขาก็ต้องเคลียร์ Spirit of the Team เรา อ่า ลิง อ่า บอฮอกนะ อ๋อ ยิงสามไปหาตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ก็จะโดนตัวนี้ชัวร์ๆอันนี้ก็เคาะ อู้ ออเดอร์ผิดไปไหนนะครับ อ๋อ อ่ะ โอเค ไม่ผิด ไม่ผิด ก็คือตอนแรกคิดว่าจะเคาะแล้วค่อยใช้ใบนี้จะได้ฮิวเต็มใช่ไหม แต่ว่าเลือดมันจะหนึ่งทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นก็แบบเมื่อกี้ถูกแล้ว ลิง แล้วก็ลิง อุ้ย ถ้าโดนตัวนี้ก็คือตายเลยเนี่ย โอเค เราอะไรได้มั่งล่ะเนี่ย
That toy was made just for me.
เออ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้น่าจะดีสุดนะครับ แล้วก็ Windows Shopper ขอ Mechalidon ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เป็น Secret ก็ได้นะครับ
Mysterious orb, what is your wisdom?
อาเซนไลเวนกับ อ่า Explosive ก็กันไปได้สาม damage เนาะ
None can stand against
โอ้โหย อ้าว เราได้ไททันมาใช้ในราคาศูนย์บาท
Adversaries will know our rage.
อ่ะ อันนี้เรา เออ มันก็มีอยู่ว่าเอาเคนทะลุเพื่อให้เราเคลียร์ใบนี้ได้เนาะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร อันเนี้ยลงก่อนอยู่แล้ว ถ้าเราอยากเคลียร์ใบนี้เราก็ต้องเลือกเหมือนเขานะครับ อืม ใบนี้ แล้วก็เคน อันนี้ก็เคาะอันนี้ไป นี่ชน แต่เคนเราก็จะตายใน turn หน้านะครับ อ่า แล้วก็ลง tempo ใบนี้เข้าไป
Better than nothing.
Well fought.
อ่า เรียบร้อยครับ
I concede.
เจอกับเมดนะครับ
You asked for it.
Dead men tell no tale.
โอ้ เปลี่ยนทั้งมือ ปึ๊บปึ๊บ เอ้า แล้ว Windows Shopper ขึ้นมาก่อน อ่ะ ก็
One of those solves any problem.
เซลแมนครับ
Vengeance is mine!
Just use more.
อืม ใช้เลยปะ อ่า ยังไม่ใช้ สอง
Just use more.
เทิร์นสามเราตีเข้าไป สิบเอ็ด damage แล้วนะครับ หุย อ๋อ โอ้ ตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะ โอ้โห ไงดีล่ะ งั้นต้องหาอะไรมาเคลียร์ โอ้ โอเคนะครับ
You stink! Avast!
โอ้ย โดนฟรีซ อ่า ฮะ อ่า ถ้าเป็น Counter Spell เรามีอันนี้เอาไว้ดักเนาะ งั้นลง Windows Shopper ก่อน
That toy was made just for me.
อุ้ย แม็กทาริดอนเหรอ ก็แม็กทาริดอนครับ น่าจะดี ไม่ใช่ Explosive Rune
You win this.
อ่า เรียบร้อยครับ